สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ครับวันนี้นะครับก็
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จะพาพี่น้องมาชมกันว่าเจ๊ณีทำอะไร กินเที่ยงบ้างนะครับ มีอะไรกินเที่ยงบ้างครับวันนี้
เนาะกับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะกับพอดีมื้อเช้า โอ้ไปหาปลาพี่น้องมันได้ปลาโตบักใหญ่ มื้อเช้าไปหาปลาค่ะมันแห้งได้ปลาโตบักใหญ่คันนี้ขนาดต้มไปครึ่งนึงแล้วได้พี่น้องยังเหลืออีกครึ่งนึงนะคะนี่ มามีหยังแหน่
อันนี้ต้มบ่
อันนี้ต้มค่ะพี่น้อง
อันนี้ต้ม
ก็ไปหาวัตถุดิบมาแล้วอันนี้ต้มค่ะอันนี้จะเป็นเลาะออกนะคะอันนี้จะใช้แค่ส่วนกระดูกแล้วก็ติดเนื้อนะคะต้มเป็นน้ำซุปนะคะน้ำซุป ส่วนอันนี้ที่เหลืออยู่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิ ภาษาลาวเอิ่นเอือบเนาะภาษาไทยก็ จะคลุกเครื่องนะคะไว้เพื่อที่จะนึ่งแล้วก็ตำเจลแซ่บๆเลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิบอกสูตรแจวพร้อมเนาะอันนี้เอาไว้มือใหม่กินอันนี้ก่อนมื้อนี้แล้วก็อันนี้นะคะ
มัก
เมนูสุดยอดอาหาร
อันนี้หมก เขาเรียกหมกนะครับ
เมนูสุดยอดอาหารของเสี่ยตั้มนะคะนี่อันนี้ของเพิ่นเองพี่น้องค่ะ หมกขี้ปลา หมกไส้ปลา
หมกใส่ปลา
ค่ะแล้วอันนี้ก็
นี่หมกใส่ปลานะครับ
แมนอันนี้ก็วัตถุดิบที่เราไปหามาเมื่อกี้นะคะนี่พี่น้องคะ เดี๋ยวให้น้ำเราปรุงเครื่องได้ที่นะคะเราปรุงเครื่องได้ที่เราก็จะเอาอันนี้ลงไปนะคะ เฮาบ่ต้องใส่สมเพราะว่าอันนี้มันสมอยู่แล้วดอกไม้เนี่ยนะคะ ดอกผักติ้วค่ะ อันนี้สมอยู่แล้วเดี๋ยวพี่น้องค่ะอีกจักพักพี่น้องค่ะมาลองซิมกันเนาะค่ะเนาะว่าฝีมือเจนีจะเป็นยังไงเนาะบางคนบางท่านเห็นแต่เจนี่ไปกินน้ำยาเจนี่เฮ็ดกับเขาเป็นบ่น้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองซิมกันค่ะ ถ้าผู้ใดได้ซิมกับอาหารว่าฝีมือเจนี่สิบอกว่าสุดยอด
สมมติ
บ่ได้ขี้โม้ได้ค่ะนี่เรื่อง
สุดยอดนี่คือสุดยอดบ่แซ่บไม่แซ่บ
บ่แซ่บ
สุดยอดบ่แซ่บ เป็นยังไงได้ที่ยังนี่ ใกล้แล้วเนาะ
อันนั้นใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวปรุงเครื่องก่อน ปรุงเครื่องก่อนจักหน่อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสักพักด้วยค่ะพี่น้อง อันคณะที่รอเนาะ อันนี้ก็ เฮาก็มา อ่ะ
มักบอก
อันนี้หมักค่ะพี่น้องถ้าสูตรที่หมักแล้วจะให้รสเด็ดจริงนะคะ ต้องคลุกเคล้าเครื่องเนาะพี่น้องคะ ถ้าเป็นสูตรถ้าเป็นสูตรแบบเจนีเองนะคะถ้าเป็นสูตรเจนีเอง สิใส่กระเทียมใส่กระเทียมเนาะค่ะใส่หอม จะใส่กระเทียมใส่หอมแล้วก็ตะไคร้นะคะลงไปหมักแต่อันนี้แต่ถ้าทำอย่างนั้นยายจะไม่กิน เพราะว่ายายอยู่นี่เพิ่น โบราณจักหน่อยพี่น้องคะเพิ่นบ่กินแบบนั้นเพิ่นจะกิน แบบนี้ก็คือใส่แค่ เครื่องธรรมดาอันนี้รสดีนะพี่น้องบ่แม่นผงชูรสได้เห็นเทจากลงไป อันนี้ก็ เกลือ ถ้าเป็นสูตรของยายจริงๆนะคะถ้ายายทำเองจะใส่แค่เกลือนะ แต่ถ้าสูตรเจนีถ้าอยากให้อร่อยนี่ต้องเครื่องเลยแต่ว่ายายไม่ทานด้วยนะคะเราก็จะ เอาใจยายด้วยทำกับข้าวนะคะก็หลาย นี่อันนี้ก็ ปกติจะใส่ซอสใส่อะไรด้วยแหละพี่น้องถ้าเป็นสูตรของเจนี
คือบ่ใส่ซอสน้ำ
ก็ไม่รู้ยายจะกินไหมล่ะ
ใส่ซอสน้ำ หน้าตามันจะหนา ขนาด
ถ้าเป็นสูตรเต็มนะคะสูตรเต็มเลยนี่หนูอยากจะบอกว่าพี่น้องถ้า ทำกับข้าวสูตรเต็มนะคะเครื่องต้องครบแต่อันนี้เรามีคนแก่นะคะแล้ว ท่านก็ไม่ทานเหมือนเราเราก็จะต้องทำแบบที่ยายทานได้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะ คนให้เข้ากันนะพี่น้องนะทำให้เท่ากัน แต่ถ้านึ่งนี่คืออยากให้อร่อยนี่ต้อง กระเทียมนะคะกระเทียมพริกไทยตะไคร้ แล้วจะหอมมากพี่น้องค่ะแล้วก็ พวกซอสนี่ใส่เข้าไปจะหอมมากนะคะแต่อันนี้ยายถ้าทำแบบนั้นยายไม่กินด้วย เราก็จะต้องทำแบบนี้แหละ ใส่แค่ ชูรสนิดหน่อยแล้วก็รสดีนะคะแล้วก็ เกลือนะคะ แต่นี่น่าจะเกลือน้อยเนาะเพราะว่า อันนี้นะคะแล้วก็จะ คนไปนานๆสักหน่อยให้มันเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็เอาแช่ไว้ก่อนแล้ววันหลังเดี๋ยวจะมาบอกสูตร ทำน้ำพริกยังไงให้อร่อยนะคะตำแจ่วเฮ็ดจังไดจังแซ่บนะคะแจ่วโบราณแจ่ว อีสานนะคะแจ่วอีสานอันนี้ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาอันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะได้กินแล้ว อันนี้ก็รอเปื่อยนะคะอันนี้เป็นหัวปลานะคะเป็นหัวปลา เดี๋ยวรอก่อนสักพักนะคะ ค่ะเดี๋ยวอันนี้รอหม้อเดือดใส่เครื่องนะคะแล้วเราจะไปทานกันข้างนอกอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะชิมฝีมือเจ๊ณี อ่ะตอนนี้กับข้าวก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาซิมกันบัดนี้ มาชิมกันนะคะอร่อยหรือเปล่า
อ่ะลองเร็วเอาเนี่ย
นี่นะคะหน้าตา
ต้มปลาใส่
หัวปลา
ดอกผักนะครับ
ใส่ดอกผักนะคะ อันนี้ก็ ผักอีตูผักซี่ จีนผักหอมค่ะ อันนี้ผักเยอะๆนี่หนูจะกิน หนูชอบกินผักนะคะ อันนี้ก็หัวปลาตัวใหญ่นั่นนะพี่น้องหัวเดียวนะคะหัวปลาตัวเดียวเด่น เนี่ยค่ะ ใหญ่มากอร่อยไหมคะพี่วัน เป็นไง ทำหน้าอร่อยหน่อยสิลูก มันอร่อยจริงหรือไม่อร่อย โอ้ หล่นละพี่อันกินปลากับแม่ไหมเนี่ย กินปลากับแม่ไหม
ปลาที่เราได้มานะจำได้ไหม
ปลาตัวใหญ่ๆตัวนั้นน่ะ เนี่ย เดี๋ยวซิมมังกรพี่น้องค่ะเป็นยังไง สุดยอดพี่น้อง มันแห้งค่ะอู้มันแห้งพี่น้องค่ะแบบน้ำมันนี่เยิ้มเลยนะคะน้ำมันเยิ้มเลย แล้วก็ นี่ขอบคุณข้าวกำจาก สกลนครนะคะ แม่อหย่างเนาะหนูก็ลืมซื้ออยู่คำเพิ่มตลาดคำเพิ่มนะคะเนี่ย เพิ่นฝากเขากำมาพี่น้องคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะจากคำเพิ่มเมื่อเช้าเห็นคอมเมนต์มาอยู่ นะคะมากินข้าวนำกันเด้อแม่เด้อนี่ตั้งแต่ไหมานะคะตั้งแต่แม่ไหมากำลังมาหนึ่งกินมื้อแรกนี่นะ
คุณยายเราฟังอยู่พี่น้อง
ตั้งแต่ไหมากำลังมากินมื้อแรกอ่ะพี่อันจะกินอะไร กินปลาซดน้ำเดี๋ยวอะไรต่อ
ไม่ลูกชิ้น
กินลูกชิ้นอ่ะ อันนี้ก็เป็น หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้แบบโบราณพี่น้องคะ ยายทำเอง คุณยายเราทำเอง แบบโบราณสิบอกว่าจั่งใดแซ่บเวอร์ ก็อาหารก็บ่มีหยังอันนี้ก็ เนี่ย
หมกใส่ปลา
หมกไส้ปลาของเสี่ยตั้มจ้ะ
หมกใส่ปลาครับ
อร่อยแซ่บเวอร์มากนะคะหนูซิมมาก่อนบ่ขมเด้อพี่น้อง เพราะว่าเอาขี้มันออกเบิดแล้วเหลือแต่น้ำมันมันจ้ะเหลือแต่น้ำมันมัน <laughs> มันบ่ขมดอก หอมผักอีตูแห้งพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะไปเก็บดอกไม้มาแล้วแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่อยู่นำตั้มดั้มซิ่งตลอดมาเนาะค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันจ้ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ รับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจ๊ณี แล้วก็ทางเพจ Facebook Live ตั้มดัมซิ่ง ทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งด้วย มากินข้าวแซ่บๆน้องกันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกินข้าวก่อน บ๊ายบายจ้าพี่แอนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ